กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์มแตงโมนั่นเองนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปขุดมันนะครับผมมันก็จะให้เรา ไปในกล่องอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมจะดูว่า ในกล่องนั้นมีอะไรนะครับผมดูดิ นี่ไงแตงโมของเรานั่นเองนะครับผมแตงโมของเต้เทนไฟเยอร์นั่นเองนะผมไม่ใช่นะผม วิธีการทำก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะสอนให้ดูว่าการทำแตงโมอัตโนมัติว่าเป็นยังไงนะครับผมขั้นตอนก็ยุ่งยากนิดหนึ่งมันไม่ค่อยยุ่งยากนะมันไม่ได้ยากอะไรมาก นะครับผมโอเคนะครับผม ของที่เราจะต้องเตรียมก็คือประมาณนี้นะครับผมดู มีตัวสังเกตการณ์มีตัว สูบมีผง redstone แล้วก็มีหินแล้วแต่หินจะเอาหินอะไรก็ได้แล้วก็มี redstone dust นะครับ redstone แล้วก็มีกล่องแล้วก็มีท่อส่งแล้วก็มีเมล็ดแตงโมแล้วก็มีรถรางก็รางรถไฟแล้วก็บันไดไม้โอ๊กนั่นเองนะครับผม โอเคนะผมวิธีการทำเดี๋ยวผมก็จะสอนนะครับ โอเคก่อนนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะทุบก่อนนะครับผม ทุบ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  ทุบ แล้วก็จะทุบเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำออกก่อนนะ ก็จะทุบ เนี่ยผมว่าละ เทน้ำออกก่อน เฮ้ยน้ำ คือตรงนี้ผมจะไม่ทุบนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการทำนิดนึง ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะว่ามันสร้างยังไงบันได เขาไม่ได้บันไดนะเขาเรียกว่าเนี่ยรางรถไฟ เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนก็ได้ไป นี่เรากดชิปแล้วก็กดวางท่อตรงนี้แล้วก็กดวาง ท่อให้ท่ออันเนี้ยชี้มาฝั่งนี้แล้วก็ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็วางบันไดนะครับ บันไดขั้นแรกเราจะต้องวางตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะสอนให้ดูแล้วกัน จะได้เข้าใจง่าย ทุบๆก่อน แล้วก็วางอีกอันหนึ่งแล้วก็วางอันนี้2อัน แล้วก็วางแบบนี้แล้วก็ วางอันนี้แล้วก็วางอันนี้นะครับผมแล้วก็วางแบบนี้ให้มันหมุนแล้วก็วางอันนี้เหมือนเดิม วางแบบนี้ ก็วางอันนี้ ก็วางอันนี้นะผม นี่ก็จะประมาณนี้นะผมหน้าตามัน ผมก็จะเอา redstone dust มาวางตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม นี่จะประมาณให้มัน ขึ้นเรืองแสงประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็เราก็เอาละ ตัวรถไฟเนี่ยมา ให้มันวิ่ง ให้มันวิ่ง ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอยัง ไม่ใส่ก่อนนะเพราะว่ามันเสียงดัง ผมก็จะเอาหินไม่ใช่หินนี้เขาเรียกว่าดิน มาวางแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ผมก็จะเอา ไม้โอ๊ตเพื่อเราจะใส่น้ำนะครับ ให้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมผมก็จะทำไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยวางยากนิดนึง <laughs> คนอื่นวางยากหรือเปล่าหรือว่าผมเป็นคนเดียววะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้แล้วก็ผมก็จะเอาน้ำมา ใส่ใน นี้นะครับผม จากนั้นน้องๆก็เอาที่ ตักดินตักหิน นี่ทำแบบนี้ ทำแบบสลับกันเหมือนหมากรุกนั่นเองนะครับ เอา แบบนี้ แล้วก็เอาเมล็ดแตงโมมาใส่ แล้วก็เอาอันนี้นะครับผมตัวสังเกตการณ์ เอามา วางตรงที่มีแตงโม ประมาณนี้ ให้อันสีแดงอยู่ข้างบนนะ นี่ประมาณนี้นะผมแล้วก็เอาตัวลูกสูบนี้ วาง ให้มันลงข้างล่างนะผมให้มันชี้ลงข้างล่าง แต่ว่ามันจะวางยากนิดนึงนะ เนี่ยดูดิผมยังวางยากเลย นี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอวางข้างๆก่อน ตัวนี้มันจะกดให้แตงโม ลงไปข้างล่างแล้วก็มันจะเข้ากล่องนะ เนี่ยข้างในนะยุ่งยากอยู่ข้างในนั่นแหละเราจะทุบอันนี้ก่อน ก็ใส่ใหม่ นี่ โอ้ย no ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอทุบก่อนแล้วกันตรงนี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วางอันไหนวางใหม่แล้วก็ วางเมล็ดแตงโมใหม่ จากนั้นน้องๆก็เอา อันเนี้ยเอาหินธรรมดาที่เราทำตรงเนี้ย มาวางทับไอ้ที่เป็นสีแดงๆเนี่ย วางทับเลย จากนั้นก็วาง ผง อันนี้วาง ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ รอให้มันโตนะแล้วผมลืมใส่อันนี้อ่ะ ค่อยไว้ เดี๋ยวเอารถไฟมาวาง ก็จะประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมก็เสียงรถดังเกินเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ปรับเสียง ประมาณนี้นะครับดังไปว่าขออีก สัก2พอ จากนั้นก็ผมก็จะทำให้ดูนะ เอาให้มันโตก่อน นี่ ไม่ยอมกดว่ะ ถ้าแตงโมโตแล้วก็มันจะกดลงไปข้างล่าง ประมาณนี้นะครับ ข้างใน เราให้มันโตเองแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเราดูอันนี้เรามี28อันนะใช่ปะเดี๋ยวรอดู ผมจะตั้งดูตรงนี้นะครับผมรอดูให้มันโต โอเคนะครับเมื่อกี้มันโตแล้วนะเมื่อกี้ตรงนี้เห็นปะก็มันจะกดลงข้างล่างเอ้ย มันไม่ใช่มันยังไม่โต <laughs> เดี๋ยวผมเอาแตงโมมาวางเลยดีกว่า มันมีแตงโมป่าวะ จะงงๆนิดนึงนะถ้าใครที่แบบตามไม่ทัน เนี่ยเห็นป่ะแตงโมด้วย ทำไมมันไม่ยอมลงวะ เดี๋ยวเอาใหม่ มันจะลงเองแหละ มันมีแตงโมป่ะวะ ขอแบบ แตงโมเลยอะ ไม่มีถือว่าช่างมันแล้วกัน มันโตช้าว่ะเดี๋ยวทำเป็นกลางวันแล้วกัน ปกติแหละถ้าเป็นฟาร์มเงี้ยมันจะโตช้านิดนึง ผมขอไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ซอมบี้ นี่ฟาร์มที่เราทำไปเมื่อกี้เมื่อคลิปที่แล้วนี่โคตรเท่นะครับผมฟาร์มแครอท ให้เราดูในกล่องของเรา ยังไม่โตอีกนะ มันโตช้าว่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันน้องๆก็เอาไปรอเองนะครับผมผมขี้เกียจรอเพราะว่ามันแตงโมมันโตช้าอยู่นะมันก็เหมือนชีวิตจริงของเรานะครับผมเกม Minecraft นี่แหละเป็นไงนะครับผมสำหรับการทำอันนี้นี่เห็นปะ พอจะปิดคลิปนี่มาเลยนะดูดิ แตงโม ใส่ นี่นะผมก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการทำวิธี การทำแตงโมฟาร์มแตงโมอัตโนมัตินะครับผมถ้าใครงงก็ ไปดูใหม่ได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู